ครั้งที่ 276
สำหรับคาถาที่11ซึ่งมีความว่าการร้องไห้ก็ดีความเศร้าโศกก็ดีความร่ำไรรำพันอย่างอื่นก็ดี บุคคลไม่ควรทำเลยเพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละไปแล้ว ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น จะร้องไห้สักเท่าไหร่ถ้าผู้นั้นเกิดเป็นเปรต ญาติที่อยู่ในมนุษย์โลกร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนเปรตก็ยังต้องเป็นเปรตอยู่อย่างนั้น คือว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยกับญาติที่ละโลกนี้ไปแล้ว แต่ว่าถ้าท่านกระทำทานแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้แล้วก็ญาตินั้นอนุโมทนา ก็สามารถที่จะได้รับสมบัติที่เกิดจากการอนุโมทนาที่เป็นกุศลจิตของตนเองได้ สำหรับคาถาที่12แปลความว่า ก็ทักษิณาทานนี้แลอันท่านให้แล้วประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ ย่อมสำเร็จโดยพลันเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เปรตนั้นตลอดกาลนาน ข้อความต่อไปท่านผู้ฟังจะทราบว่าการถวายทานเพื่ออุทิศแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เกิดเป็นเปรตนั้น จะต้องถวายทานแก่ผู้ที่บริสุทธิ์ ถ้าผู้นั้นไม่บริสุทธิ์ ไม่ได้รับอุทิศส่วนกุศลเพราะเหตุว่าไม่เป็นปัจจัยที่จะให้โสมนัสและอนุโมทนาได้ คาถาสุดท้าย ใน ติโรกุดกัน มีข้อความที่พระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญพระเจ้าพิมพิสารที่ได้ถวายทานอุทิศแก่หมู่พระญาติในคราวนั้นด้วยพระคาถาว่า โสยาติธัมโม จะอยังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจะกตาอุลาราพลัญจะภิกขูนะมนุปปดินนัง ตุมเหหิปัญญังปสุตังอนัปปกันติ ซึ่งแปลความว่า ญาติธรรมนี้นั้นท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้ว บูชาอันยิ่งท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ละไปแล้ว และท่านทั้งหลายได้เพิ่มกำลังให้แก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว บุญไม่ใช่น้อยท่านทั้งหลายได้ขวนขวายแล้วดังนี้ ซึ่งการทำบุญแต่ละครั้ง ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะเหตุว่าท่านก็จะต้องขวนขวาย หลายประการทีเดียว การทำบุญกุศลนั้นจึงจะสำเร็จได้ รวมทั้งการอุทิศส่วนกุศลให้ด้วย ถ้าท่านเป็นผู้ที่ไม่ขวนขวาย ทำแล้วก็แล้วกัน ญาติมิตรก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับอุทิศส่วนกุศลหรืออนุโมทนาถ้าท่านเป็นผู้ที่ไม่ทราบว่าสามารถที่จะอุทิศส่วนกุศลที่ได้กระทำแล้วนั้นให้ผู้อื่นอนุโมทนาแล้วก็ได้สมบัติเพราะการอนุโมทนาของตน สำหรับคาถาสุดท้าย ซึ่งแปลความว่า ญาติธรรมนี้นั้นท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้ว คือหมายถึงการทำกิจอันญาติทั้งหลายพึงทำเพื่อญาติ ผู้ที่อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการกระทำกิจที่ควรกระทำแก่ญาติประการหนึ่ง บูชาอันยิ่งท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ละไปแล้ว การบูชาก็คือการบริจาคทานและอุทิศผลให้ ข้อความที่ว่าและท่านทั้งหลายได้เพิ่มกำลังให้แก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว ด้วยการถวายปัจจัยไทยทาน ข้อความที่ว่าบุญไม่ใช่น้อยท่านทั้งหลายได้ขวนขวายแล้วดังนี้ การกระทำทานกุศลแต่ละครั้งและการอุทิศส่วนกุศลให้นั้น เป็นการสะสมบุญ เพราะว่าขณะนั้นเป็นจาคะเจตนา คือการที่จะสละละกิเลสความตระหนี่ความหวงแหนหรือว่าการไม่ระลึกถึงคุณ การเกื้อกูลกันของผู้ที่เป็นญาติมิตรสหาย ข้อความในอรรถกถาตอนท้ายมีว่า เทศนาปริโยสาเน เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงติโรกุตคาถา13คาถา เริ่มตั้งแต่คาถาว่าติโรกุตเตสุ ติฏฐันติเป็นต้น จนกระทั่งคาถานี้เป็นที่สุดนั้น เวไนยสัตว์ทั้งหลายได้เกิดความสลดใจ ด้วยการได้ฟังเรื่องเปรตวิสัย และได้ตรัสรู้มรรคผลนิพพานถึง 84,000 เป็นประมาณ รุ่งขึ้นวันที่2จนถึงวันที่7พระผู้มีพระภาคทรงแสดงซ้ำอีกและมีผู้ตรัสรู้ธรรมะอีกถึงวันละ 84,000 ทั้ง7วันดังนี้
ตามที่กระผมได้ศึกษามานี้นะครับ เรื่องของเปรตเนี่ยมีมากมายเหลือเกินมีรูปร่างลักษณะต่างๆกันสารพัด แล้วก็ไอ้ความเป็นอยู่ของเปรตนี่คือ มีปกติ หิว กระหายนี่เป็นประจำของเปรตนะครับ แต่ว่าท่านผู้บรรยายท่านก็ ระบุอยู่อย่างหนึ่งว่า ทานที่ อุทิศไปให้เนี่ยนะครับ จะได้แก่เปรตจำพวกเดียว ท่านเรียกว่า ปรทัตตูปชีวกะเปรต ท่านว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าพวกนี้เท่านั้นนะที่จะได้รับทานอันนี้นอกจากนี้เปรตอื่นๆน่ะไม่ได้รับหรอก แล้วก็ผมก็ถามว่าก็ทำไมล่ะก็เปรตอื่นๆก็หิวระหายเหมือนกันทำไมจึงจะไม่ได้รับล่ะ ท่านก็อธิบายว่า ก็เพราะเปรตพวกนี้นะ ที่เรียกว่าปรทัตตูปชีวิกะเปรตเนี่ย มันอยู่ใกล้พวกมนุษย์มากที่สุดนี่เป็นเหตุผลของท่านให้ว่าอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ทราบว่าอันนี้จะเป็นไปได้อย่างไรขอความกรุณาด้วยนะครับ
ข้อความในพระไตรปิฎก พวกที่เป็นเปรตทั้งหมดนั้นอยู่ในฐานะที่จะได้รับอุทิศส่วนกุศล ซึ่งข้อความในปรมัตถโชติกา อรรถกถาขุททกนิกายขุททกปาฐะติโรกุตกัน มีข้อความเรื่องเปรต ข้อความในปรมัตถโชติกาได้กล่าวถึงลักษณะ รูปร่างของเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสาร ว่าบางพวกก็มีลักษณะผอมหยาบดำเหมือนต้นตาลที่ถูกไฟป่าไหม้ เส้นเอ็นหย่อนอวัยวะใหญ่น้อยห้อยย้อย นี่ก็เป็นไปตามผลของกรรม แล้วแต่ว่ากระทำกรรมอย่างไรมาก็ทำให้ เกิดเป็นเปรตที่มีรูปร่างลักษณะอย่างนั้น บางพวกก็เป็นพวกที่หิวกระหายจนมีไฟเผาพุ่งออกจากท้องแลบออกมาทางปาก บางพวกช่องคอเล็กเท่าปลายเข็มท้องดุจภูเขาหิวมากเพราะบริโภคไม่ได้ตามต้องการ บางพวกก็ลิ้มเลียสิ่งโสโครกเช่นเลือดหนองเป็นต้นเป็นอาหาร นี่ก็เป็นลักษณะของเปรตต่างๆกัน แต่ว่าในปรมัตถโชติกาอรรถกถาได้กล่าวถึงฐานะเปรต ซึ่งเป็นฐานะที่รับอุทิศส่วนกุศลได้เพราะเหตุว่าได้กล่าวถึงผู้ที่เกิดในอบายภูมิ เป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานและก็เป็นพวกเปรต แต่ว่าสัตว์นรกก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีซึ่งเป็นกำเนิดอบายนั้นไม่สามารถที่จะรับอุทิศส่วนกุศลได้ แต่ว่าสำหรับพวกเปรตพวกปิติวิสัยนั้นเป็นฐานะที่รับอุทิศส่วนกุศลได้ และข้อความในปรมัตถโชติกาอรรถกถา มีข้อความว่า ข้อที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ดูกระพราหมณ์ ฐานะมีอยู่แก่ทานซึ่งสำเร็จแก่ผู้ที่อยู่ในฐานะนั้น หมายความว่า เมื่อทักษิณาสำเร็จในฐานะอันต่างโดยประเภท มี ขุปปิปาสิกะเปรต วันตาสาเปรต ปรทัตตูปชีวิเปรต นิชฌามะตันหิกะเปรตเป็นต้น เมื่อสำเร็จในฐานะดังกล่าวนี้คือแก่เปรตเหล่านี้ ซึ่งก็ได้แก่เปรตทุกจำพวก เพราะใช้คำว่า ขุปปิปาสิกะเปรตวันตาสาเปรตปรทัตตูปชีวิเปรตนิชฌามตันหิกะเปรตเป็นต้น ไม่ว่าจะเป็น ขุปปิปาสิกะเปรตคือเปรตที่มีความหิวกระหายเป็นนิจ วันตาสาเปรตเปรตผู้หมดหวัง หวังจะได้รับ ก็ไม่ได้รับคอยไปคอยไปอยู่เรื่อยๆปรทัตตูปชีวิเปรตได้แก่เปรตที่ดำรงชีวิตโดยอาศัยสิ่งที่ผู้อื่นให้ นิชฌามตันหิกะเปรตเป็นเปรตที่ตัณหาความทยานอยากเผาไหม้ เป็นต้น เมื่อสำเร็จในฐานะดังกล่าวนี้คือแก่เปรตเหล่านี้ซึ่งได้แก่เปรตทุกจำพวก จึงชื่อว่าสำเร็จโดยฐานะ หมายความว่าทานที่ให้ไปและอุทิศให้ สำเร็จแก่พวกเปรตทั้งหมด ไม่เว้นเลย ไม่ใช่แต่ปรทัตตูปชีวิเปรตเท่านั้น นอกจากนั้นนะคะข้อความในอรรถกถายังมีว่า จึงชื่อว่าสำเร็จโดยฐานะ เหมือนเมื่อให้กหาปณะ ชาวโลกย่อมกล่าวกันในโลกว่าบุคคลนั้นให้กหาปณะดังนี้คือสำเร็จทันทีทันใด เมื่ออุทิศให้และอนุโมทนาทันที ก็ได้รับสมบัตินั้นทันที เหมือนกับการให้เงิน ฉันใดการอุทิศให้แก่เปรตแล้วก็เปรตนั้นอนุโมทนา ก็จะได้รับส่วนของกุศลที่อุทิศให้ เพราะเหตุว่าการที่เปรตจะได้รับอุทิศส่วนกุศล จะต้องถึงพร้อมด้วยองค์สาม คือหนึ่งเพราะการอนุโมทนาของเปรต สองเพราะการอุทิศให้ของทายก สามเพราะความถึงพร้อมแห่งทักขิไณยบุคคล คือเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศีลมีความบริสุทธิ์ที่ทำให้เปรต เกิดปีติโสมนัสอนุโมทนาด้วย ซึ่งข้อความต่อไปเนี่ยค่ะท่านผู้ฟังจะได้ทราบว่า ถ้าให้ทานแก่บุคคลผู้ทุศีล และอุทิศส่วนกุศลให้เปรตจะไม่ได้รับ เพราะเหตุว่าไม่เกิดปีติโสมนัสที่จะอนุโมทนา เพราะเปรตนี่เป็น อมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์สามารถที่จะรู้จะเห็นการกระทำกุศลและอกุศล ของบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ได้ที่จะให้คนอื่นมายินดีอนุโมทนาในอกุศลธรรมนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าให้ทานแล้วก็ให้กับบุคคลที่ไม่บริสุทธิ์เป็นผู้ทุศีลแล้วก็ เปรตจะไม่ได้รับอุทิศส่วนกุศล
ทานตอนนี้นะครับมีการกระทำอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือ การให้ทาน อีกอย่างหนึ่งก็คือการอุทิศส่วนกุศล นี่ก็พยัญชนะก็ดูจะต่างกันอยู่หน่อยนึงที่สำหรับการให้ทานนั้นน่ะก็รู้กันอยู่แล้วละว่าให้อย่างไรทำอย่างไรก็รู้กันอยู่แล้วเพราะมันเห็นกันอยู่ ทีนี้สำหรับการอุทิศส่วนกุศลนี้น่ะก็รู้สึกว่า ยังเป็นเงาเงาอยู่ครับเพราะเห็นว่ากุศลที่อุทิศไปให้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่คือว่ากุศลเป็นวัตถุหรือว่าไม่ใช่วัตถุแล้วผู้รับเนี่ยได้รับเป็นวัตถุหรือว่าได้รับอย่างไรขอความกรุณาตรงนี้สักหน่อยนะครับ
การถวายทานเพื่ออุทิศแก่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ข้อความในปรมัตถโชติกามีว่า ซึ่งเมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ ถวายน้ำแก่พระผู้มีพระภาคและพระภิกษุสงฆ์ ในขณะนั้นเปรตซึ่งเป็นญาติอนุโมทนาแล้วก็เกิดสะโบกขรณีซึ่งเมื่ออาบและดื่มแล้วก็มีวรรณะดังทองคำนี่เป็นข้อความในอรรถกถา ซึ่งท่านผู้ฟังจะได้พิจารณาว่าการได้รับสมบัติเมื่อรับอุทิศส่วนกุศลและอนุโมทนาแล้วจะได้รับสมบัติในลักษณะใด เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงถวายยาขู่ของเคี้ยวและของบริโภค ก็เกิดอาหารบริโภค แก่เปรตเหล่านั้นมีอินทรีย์กับปรี้กับเก่า เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงถวายผ้าและเสนาสนะผ้าปูนอนและที่นอน ก็เกิดผ้าทิพย์เป็นต้น แก่เปรตเหล่านั้น
อย่างนี้ก็พอจะเข้าใจได้ครับแต่ว่าที่นี่มันก็มีอยู่ว่ามันยังเป็นเงาเงาอยู่นิดหน่อยคือว่าอย่าง ทายกทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ ให้ขนม ให้ผ้าผ่อนอะไรต่ออะไรสารพัดละที่ให้กันเนี่ยที่ให้ทานไปเนี่ยถวายแก่พระภิกษุสงฆ์หรือว่าใครก็ตามเถอะแต่นี้ไอ้สิ่งเหล่านี้น่ะที่จะไปปรากฏแก่ผู้รับคือเปรตนั่นน่ะ เป็นอย่างนี้หรือว่าเป็นของทิพย์อย่างที่อาจารย์ว่านั่น ทีนี้มันก็มีบอกว่า เอ๊ะก็ได้อย่างนั้นแหละให้อย่างไรก็ได้อย่างนั้นให้ขนมหม้อแกงไปเปรตก็ได้กินขนมหม้อแกงด้วยอย่างนี้ก็ถ้าจะพิกลอยู่หน่อยนะครับ
เป็นอาหารที่เหมาะที่ควรแก่ภูมินั้นๆ ที่จะได้รับ แต่ว่าบางทีข้อความในอรรถกถาท่านก็ใช้เป็นสำนวนว่า เสมือนในลักษณะเดียวกันแต่ว่าต้องเป็นอาหารประเภทที่เปรตนั้นสามารถที่จะบริโภคได้ ไม่ใช่ว่า ของที่มนุษย์บริโภคได้แล้วก็เปรตจะบริโภคอย่างเดียวกัน แต่ว่าอาหารที่เปรตอนุโมทนาแล้วก็ได้บริโภคนั้น เป็นในลักษณะเดียวกันแต่ต้องเป็นอาหารที่เปรตบริโภคได้
ขอประทานโทษนะครับ คือบาลีใช้ว่าฐานะโสอุปกัปปติ คือสำเร็จประโยชน์ อย่างพระเจ้าพิมพิสารถวายไกรจีวรถ้าจะหากว่าถวายไกรจีวรเปรตก็ต้องไปได้ไกรจีวรที่ไม่ใช่อย่างนั้นฐานะโสอุปกัปปติ คือสำเร็จประโยชน์เท่าที่ควรเปรตนั่นไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้เครื่องทิพย์อย่างเทวดาอย่างนั้นไม่ใช่ ถวายกางเกงก็ได้กางเกงถวายเสื้อไปเสื้อมันก็แย่นี่ถวายไกรจีวรเปรตนั่นไม่ใช่เป็นพระนี่ ก็เอาไกรจีวรไปห่มเธอว่าแบบนั้นแล้วก็ไม่ใช่อย่างนั้นฐานะโสอุปกัปปติสำเร็จตามควรแก่ฐานะฐานะโสฐานะเป็นอย่างไรเป็นเทวดาก็เครื่องนุ่งห่มของเทวดาอย่างไรแต่เป็นมนุษย์เครื่องนุ่งมนุษย์เป็นอย่างไรก็สำเร็จฐานะอย่างนั้น คือสำเร็จสมควรแก่ฐานะ ฐานะโสอุปกัปปติพระพุทธเจ้าตรัสว่างั้นนะสำเร็จประโยชน์ควรแก่ฐานะหมายความว่าฐานะคนรับ และอีกอย่างหนึ่งนี่นะ ปัตตานุโมทนามัยในบุญญกิริยาวัตถุสิบ อนุโมทนาส่วนนะฮะเป็นนามธรรมไม่ใช่ว่า ไป อย่างอื่นนะเป็นนามธรรมคือยินดีด้วยอนุโมทนาไปแล้วว่ายินดียินดีที่เขาทำด้วยแล้วก็ได้ส่วนตามฐานะฐานะโสอุปกัปปติ
ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังนะคะที่ได้กรุณาให้ความรู้ทางพยัญชนะ ขอกล่าวถึงข้อความใน อังคุตตรนิกายทัศกนิบาตชานุสโสนิสูตรซึ่งจะทำให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจข้อความตอนนี้เพิ่มเติม ซึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสกับชานุสโสนิพราหมณ์ว่าทานที่อุทิศให้ผู้ล่วงลับย่อมสำเร็จในฐานะ และย่อมไม่สำเร็จในอฐานะ อาฐานะคือไม่สำเร็จแก่บุคคลที่เกิดในนรกสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวโลก ส่วนฐานะนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์และก็อกุศลกรรมอื่นๆ ไปจนถึงมีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้น ย่อมตั้งอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในเปรตวิสัย นี่ก็เป็นข้อความที่ชัดเจนนะคะว่าด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในเปรตวิสัย หรือว่ามิตรอำมาตย์หรือญาติสาโลหิตของเขาย่อมเพิ่มให้ซึ่งปัตติทานมัยจากมนุษยโลกนี้ เขาเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นย่อมตั้งอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยปัตติทานมัยนั้น ดูกระพราหมณ์ฐานะอันเป็นที่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นฐานะ ซึ่งชานุสโสนิพราหมณ์ก็ได้กราบทูลถามต่อไปว่า ท่านโคดมผู้เจริญ ก็ถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้น ซึ่งจากพระคาถาที่ตรัสใน ติโรกุตกัน ท่านผู้ฟังก็จะเห็นข้อความที่ว่า แม้ทายกก็เป็นผู้ที่ไม่ไร้ผล ซึ่งใน ชานุสโสนิสูตร พระผู้มีพระภาค ตรัสตอบชานุสโสนิพราหมณ์ว่าดูกระพราหมณ์ ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้นที่เข้าถึงฐานะนั้นมีอยู่ ญาติสาโลหิตเหล่านั้นย่อมบริโภคทานนั้น อุทิศให้ญาติ เจาะจงแก่ญาติเพราะฉะนั้นเมื่อญาติอนุโมทนาก็ได้ และญาติที่เป็นเปรต จะได้แต่ญาติที่ไม่ได้เป็นเปรตก็ไม่ได้ ชานุสโสนิพราหมณ์กราบทูลถามว่าท่านโคดมผู้เจริญ ก็ถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่เข้าถึงฐานะนั้นและญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้น ก็ไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระพราหมณ์ ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วโดยกาละช้านานเช่นนี้มิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้ อีกประการหนึ่งแม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ถ้าญาติของท่านล่วงลับไป ท่านอุทิศส่วนกุศลให้เจาะจงบุคคลนั้นและญาติเหล่าอื่นก็ได้ เพราะเหตุว่าถ้าบุคคลที่ท่านเจาะจงอุทิศให้ไม่ได้เกิดเป็นเปรตญาติเหล่าอื่นที่เกิดเป็นเปรตก็จะได้รับอุทิศส่วนกุศล ด้วยการอนุโมทนา ชานุสโสนีพราหมณ์กราบทูลถามว่าท่านโคดมผู้เจริญย่อมตรัสกำหนดแม้ในอฐานะหรือ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ เรากล่าวกำหนดแม้ในอฐานะ คือแม้บุคคลนั้นเกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตามเป็นอฐานะที่จะได้รับอุทิศส่วนกุศล แต่เมื่อเคยเป็นทายกผู้ให้ ทานนั้นย่อมไม่ไร้ผลอย่างนั้นหรือ ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระพราหมณ์ เรากล่าวฐานะแม้ในอฐานะ ดูกระพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์และก็อกุศลกรรมอื่นตลอดไปจนถึงมีความเห็นผิด บุคคลนั้นย่อมให้ข้าวน้ำผ้า ยานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักและเครื่องประทีป แก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของช้าง คือเกิดเป็นช้าง แม้ว่าจะได้ทำอกุศลกรรมแต่ก็เป็นผู้ที่ให้ทานเพราะฉะนั้นเมื่อจุติแล้วไปเกิดเป็นช้าง เขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องอลังการต่างๆในกำเนิดช้างนั้น ดูกระพราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว์และก็อกุศลกรรมอื่นเป็นต้นไปจนถึงมีความเห็นผิด ผู้นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของช้างด้วยกรรมนั้น และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำยานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักและเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ ผู้นั้นย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องอลังการต่างๆในกำเนิดช้างนั้นด้วยกรรมนั้น เป็นไปได้ใช่ไหมคะทายกผู้ให้ไม่ไร้ผล กรรมติดตามไปอุปถัมภ์แม้ในกำเนิดของสัตว์เดรัจฉานถึงเกิดเป็นช้างก็ยังได้ข้าวได้น้ำได้ของหอมได้อะไรต่างๆซึ่งเป็นผลของกรรมที่ได้กระทำแล้ว ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ อันหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์และก็อกุศลกรรมอื่นตลอดไปจนถึงมีความเห็นผิด บุคคลนั้นย่อมให้ข้าวน้ำผ้ายานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักและเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ ผู้นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของม้า ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโค ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข